น้องสกายล่า ไงสกายล่าเขาไม่กลัว เขาไม่กลัวไม่กลัวโอ้ เขาไม่กลัวเขาไม่กลัวสกายล่าสกายล่า
มันตึงเองอะไรไม่ได้ดึงมันตึงเอง
นี่
สกายล่าเขาไม่กลัว
เก็บผม
ไม่กลัวนะ ไม่กลัว
ผมยืดไงมันจะ
ไม่แน่นอนเลยไม่กลัว
ไม่คิดจะตัดสั้นเหมือนกัน อันนี้ก็สวยนะคะใส่
บ้านนี้เขาโตมากับช้าง
เขาโตมาช้าง
คุณหมอพลอยนี่ขี่ช้างงาในงานพระราชพิธี ใช่งานใหญ่
ตัดสั้นมันยาก
เป็นควานใส่ ชุดไทยชุด ทหารไทยโบราณ
จุ๊บไม่จุ๊บนะจุ๊บไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เยอะเยอะวันนี้ นะ
เอามาแล้ว
นี่
ตัวตันแล้วนะเราอ่ะตัวเล็กตันแล้วนะ น่ารัก
จะกินดูไหม
อันนี้เขาดูแลดีครับ
ดูดิอ๋อชอบเด็กกันเล่นกันนะ เล่นกันเด็กกันเลย
น่ารักกำลังน่ารักเลยดู
เขาดูแล ดีเพราะว่าน้องไม่แข็งแรงทีแรกครับเขาดูแล เฝ้ากันตลอด 24 ชั่วโมง
ตอนนู้นจะ ก้าอย่างเดียวเลย จะเอาก้าอย่างเดียว
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วน้องสกายละ
ดูน้องดูน้องดูน้อง
ชน
นี่นั่น คือ
ชนอยู่เนี่ย
อ๋ออยู่กับช้างไม่กลัวนะ ดูดิ
ไหนบอกไม่สนใจไงเอาไว้
คนยังไม่สนเลยอ่ะ ไม่ไปด้วย อย่าแซวหนูนะ หนูชอบช้างหนูฐานมั่นคง
เขาจะเอาเมื่อกี้เขาเห็นอันนี้ เอาเปล่า
<laughs>
เอาสร้อยไหม ไม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะทำปากเหมือนมามีน่ะ
นี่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 
จะทำปากเหมือนมามีอ่ะ
แน่สกายล่าเขาไม่กลัว
เอาไหม ดูก่อนดูก่อน เอาไหมคะ ไม่เอาค่ะพูดว่าไม่เอาค่ะสิลูก
ชอบแต่ช้างก็บอกไป
ก็แค่ สวยแล้วหยิ่งมาก ไม่ดูแล้วเหรอไม่ดูช้างตัวเล็กแล้วเหรอ ไม่สะเทือนหรอก ช้างคนไม่สะเทือนอ่ะ
ไม่สะทกสะเทือนเลย ไม่สนใจเลย
ไม่สนใจ
นี่ไอ้หนู
ถ้าเป็นพี่ก้าเซแล้วนี่อย่างนี้ไม่เซเลย
ไม่เซเลย
นี่ไอ้หนูอย่ามาจับตะขอพ่ออย่างนี้นะไอ้หนู หนูจะเอาตะขอพ่อน้อยเหรอ
อ้วนนะ
ไม่ได้นะ
เหมือนจะเกิดนะ
ไม่มีอะไรนะผม